อ่ะคลิปนี้นะเรามาดูกันนะครูจะเฉลยข้อสอบสอวน ปีล่าสุดเลยปี หกสาม นะก็จะมีข้อทั้งข้อยากข้อยากมากยากน้อยนะข้อง่ายเลยอ่ะไม่มีนะเรามาค่อยๆดูกันทีละข้อเลยลุยกันตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยครับนะอ่ะข้อหนึ่งนี้อ่ะเรามาดูกันนะข้อข้อนี้นะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยเรามาดูกันนะเขาบอกว่ากำหนดให้ k เป็นจำนวนนับนะจำนวนนับคืออะไรก่อนอื่นนะจำนวนนับเนี่ยเด็กๆต้องรู้นิดนึงนะจำนวนนับเนี่ยเราสัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัว n นะเวลาเราเอ่อคิดจำนวนนับเนี่ยเราจะเริ่มตาอะไรจากหนึ่ง สอง สามไล่ไปเรื่อยๆสังเกตนะศูนย์ไม่เป็นจำนวนนับนะเศษส่วนก็ไม่ใช่นะทศนิยมก็ไม่ใช่ ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนั่นคือจำนวนนับนะแล้วเขาบอกว่ากำหนดเงื่อนไขว่าสามยกกำลัง k บวกหนึ่งบวกสามยกกำลัง k บวกหนึ่งบวกสามยกกำลัง k บวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆนะบวกไปกันกี่พจน์สามยกกำลัง k พจน์ บวกกันออกมามีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเขาถามว่าหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k บวกหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k บวกไปสองร้อยสี่สิบสามพจน์เนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โอ้โหข้อนี้ดูเหมือนยากนะดูเหมือนยากเด็กๆคนไหนที่เรียนเรื่องอนุกรมเลขาคณิตมาแล้วเนี่ยนะอย่าหลงนะอย่าหลงมันเป็นเหมือนเป็น ลำดับที่มันบวกกันบวกกันบวกกันกลายเป็นอนุกรมก็จริงนะแต่มันไม่ใช่อนุกรมนะอย่าไปคิดแบบอนุกรมมันจะทำให้เราหลงทางนะเด็กๆค่อยมาดูกันทีละ step ทีละ step ก่อนอื่นให้เด็กๆดูว่าไอ้ตัวละแต่ละตัวที่มาบวกกันคือสามกำลัง k บวกหนึ่งนะทุกตัวเนี่ยมันเป็นสามกำลัง k บวกหนึ่งบวกกันสามยกกำลัง k พจน์มีค่าเท่ากับเท่านี้ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้นิดหนึ่งก่อนให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะถ้าครูบอกว่านะเด็กๆดูนิดหนึ่งนะถ้าเกิด ครูบอกว่าอ่ะเราต้องการเอาเอ่อสองนะบวกสองบวกสองบวกไปเท่ากับ กี่พจน์ดี k พจน์ นะมันจะมีค่าเท่าไหร่มันก็คือ k คูณด้วยสองใช่ไหมถ้าตัวเหมือนกันบวกกันกี่พจน์ก็ตามก็จะเอาจำนวนพจน์มาคูณด้วยค่าค่านั้นง่ายๆอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อตรงนี้นะเพราะฉะนั้นข้อตรงนี้เด็กๆดูนิดนึงนะมันก็จะมีค่าเท่าไหร่มันจะมีค่าเท่ากับเอ่อสามยกกำลัง k บวกหนึ่งนะสามยกกำลัง k บวกอันนี้คือเทอมเดียวนะถ้าเกิดมีสามยกกำลัง k พจน์ก็แปลว่าเวลามันบวกกันแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรมันก็จะคูณด้วยสามยกกำลัง k อย่างนี้นะนี่คือความหมายของตรงนี้มีค่าเท่ากับสาม หก สี่ ห้า เข้าใจไหมนะเมื่อตรงนี้เด็กๆได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็ยังยากอยู่นะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าเฮ้ยสองตัวเนี้ยนะมันคูณกันมันฐานเดียวกันนะนะมันฐานเดียวกันคือฐานสามเหมือนกันเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมฐานสามเหมือนกันเลยนะเมื่อมันฐานสามเหมือนกันเนี่ยนะเวลามันคูณกันเราจะใช้คุณสมบัติของเรื่องเลขยกกำลังนะคุณสมบัติของเรื่องเลขยกกำลังข้อไหนนะข้อไหนเด็กๆเรามาดูกันนะเราจะใช้คุณสมบัติในข้อที่ว่าถ้าเกิด a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n นะจะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นี่นะคุณสมบัติข้อนี้ก็คือคุณสมบัติเบสิกที่เด็กๆจะต้องรู้อยู่แล้วนะดังนั้นข้อนี้ฐานเหมือนกันคูณกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังอะไร k บวกหนึ่งแล้วก็บวกกับ k ถูกปะนะมีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า นะ k บวก k ก็กลายเป็น สอง เค เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสามยกกำลัง สอง เค บวกด้วยหนึ่งเท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า ให้เด็กๆดูนิดนึงนะไอ้ตัวสามยกกำลัง สอง เค บวกหนึ่งเนี่ยนะเราสามารถปลดเลขหนึ่งตรงนี้ออกมาได้ปลดยังไงเด็กๆนะจะสังเกตว่าเด็กๆสังเกตดูคุณสมบัติข้อนี้นะถ้าเกิดเป็นเลขยกกำลังที่มีสองตัวบวกกันสามารถแยกเป็นสองตัวคูณกันโดยเอาเลขยกกำลังแต่ละตัวที่บวกกันนะแยกมานะแยกออกมาเลยมันจะเป็นสองเทอมคูณกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราสามารถปรับรูปนิดนึงนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามยกกำลัง สอง เค คูณด้วยสามยกกำลังหนึ่งอย่างนี้เลยเท่ากับสาม หก สี่ ห้าแล้วเราก็เอาสามตัวนี้ย้ายไปหารก็จะกลายเป็นสามยกกำลัง สอง เค เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรสาม หก สี่ ห้าหารด้วยสามหรือได้เท่ากับอะไรเท่ากับหนึ่ง สองไม่ใช่เออหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้านะนี่คือค่าของสามยกกำลัง สอง เค อ่ะเราได้สุดแค่ตรงนี้เราพักเอาไว้ก่อนนะเราพักเอาไว้ก่อนเด็กๆมาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งนะ เด็กๆมาดูตรงนี้ต่อนิดหนึ่งนะดูสิ่งที่โจทย์ถามนะตรงนี้เราพักไว้ก่อนนะเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคือหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k บวกกันเท่ากับอะไรสองร้อยสี่สิบสามพจน์ เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยไอ้ตรงนี้นะเวลามันเอามาบวกกันหลายๆพจน์อะความหมายมันก็เหมือนกับอะไรนะก็เอาจำนวนพจน์ไปคูณกับค่าค่านั้นเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบสามคูณกับอะไรคูณกับหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k อย่างนี้นะนี่ก็คือคำถามของเขาว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เนาะนะโอเคนะ คราวนี้เรามาดูต่อว่า นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะแต่ว่าเด็กๆดูนิดหนึ่งนะไอ้ตัวหนึ่งส่วนด้วยเก้ายกกำลัง k นะหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k เนี่ยเดี๋ยวครูจะปรับรูปให้เด็กๆดูนิดหนึ่งเด็กๆจะได้มองเห็นนะเฉพาะไอ้ตัวหนึ่งส่วนด้วยเก้ายกกำลัง k เนี่ยนะไอ้เก้ามันก็คืออะไรเด็กๆนะเก้ามันก็คือสามยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลัง k นะแล้วเราก็ใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังนิดนึงนะคุณสมบัติข้อที่ว่า ถ้าเกิดนะ a ยกกำลัง m นะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ก็คือถ้าเกิดเลขยกกำลังมาซ้อนกันแบบนี้นะ y y ช่องมันบางจ้านะถ้ามันเลขยกกำลังซ้อนกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเราจะเอาเลขชี้กำลังมันไปคูณกันดังนั้นเฉพาะตัวนี้เราก็จะกลายเป็นอะไรหนึ่งส่วนด้วยสามยกกำลัง สอง เค โอเคไหมนี่นะสามยกกำลัง สอง เค อันนี้คือเราพิจารณาเฉพาะอะไรเฉพาะหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k นะได้เป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลัง สอง เค ดังนั้นเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามอีกนิดนึงนะเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามอีกนิดนึง นะ ถามว่าอะไรเขาถามว่าไอ้ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าเรามาดูกันนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่าสองร้อยสี่สิบสามนะหนึ่งส่วนเก้ายกกำลัง k ก็จะกลายเป็นอะไรนะอุ้ยเดี๋ยวรู้สึกมันจะใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวครูย่อนิดนึงนะแป๊บ อ่าโอเคอย่างนี้โอเคนะอ่าโอเคนะนะคูณกับอะไรคูณกับหนึ่งส่วนสามยกกำลัง สอง เค นี่นะนะ ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่เลยครับหนึ่งส่วนสามยกกำลัง สอง เค เนี่ยสามยกกำลัง สอง เค คืออะไรเราย้อนกลับไปดูนิดนึงสินี่ไงสามยกกำลัง สอง เค ของเรานะสามยกกำลัง สอง เค ของเรามีค่าเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบห้าเราก็เอามาแปะใส่เลยนะเราก็จะเอาตัวเนี้ยมาแปะใส่เลยนะ เด็กๆดูนะอ่าครูย้อนขึ้นไปนิดนึงนะไอ้ตัวหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้ามันคือสามยกกำลัง สอง เค ใช่ไหมดังนั้นเราก็เอามาแปะใส่ตรงนี้เลยก็จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบสามหารด้วยอะไรหารด้วยหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าโอเคนะแล้วเราก็คิดเลขนิดนึงนะก็ตัดได้ใช้อะไรตัดใช้สองร้อยสี่สิบสามตัดเลยนะสองร้อยสี่สิบสาม หนึ่ง สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบสาม ห้า เป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านะเศษหนึ่งส่วนห้าหรือหรือหรือเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆนะหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะนี่ก็เป็นคำตอบของข้อข้อนี้นะจะสังเกตว่าข้อข้อนี้นะตอนแรกเรามองเนี่ย เรามองบางบางคนคิดลึกนะเรามองเป็นเฮ้ยมันเป็นอนุกรมเลขาหรือเปล่ายังไม่ได้เรียนไม่ใช่เหรอมันนอกหลักสูตรไม่ใช่เหรอจริงๆไม่ใช่ถ้าพิจารณาดีๆมันคือเรื่องของเลขยกกำลังนี่เองนะปรับรูปเล็กๆน้อยๆนะปรับรูปเล็กๆน้อยๆนะนะ อ่ะเด็กๆฟังทันไหมถ้าเด็กๆฟังไม่ทันเนี่ยครูแนะนำให้เด็กๆย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าอันนี้เราขึ้นเอาไว้นะใน YouTube ของเรานะในช่อง Dr.Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนให้น้องๆได้ดูนะโอเคนะครับสำหรับข้อนี้ผ่านไปนะผ่านไปมีคำถามอะไรนะเด็กๆถามได้นะอย่าลืมกดติดตามช่องของครูแล้วครูก็จะหาข้อสอบดีๆมาเฉลยให้เด็กๆได้ดูกันนะโอเคไหมครับโอเคไหมครับนะเจอกันข้อถัดไปนะเจอกันข้อถัดไป